สวัสดีค่ะ เจอกับพยาบาลจงในออสเตรเลียอีกแล้วนะคะ งานในประเทศออสเตรเลียก็คืองานพยาบาลเป็นอีกงานหนึ่ง ที่เป็นสายงานที่ต้องการเป็นอย่างมากอย่างที่พยาบาลจงได้พูดไปในคลิปต้นๆนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเปิดเส้นทางอาชีพพยาบาลในประเทศออสเตรเลียนี้ เราจะไปเขาเรียกว่าอะไร ความฝันของเราให้เป็นจริงได้หรือเปล่า ก็ใครยังไม่เคยฟังพยาบาลจงพูดก็เข้าไปดูคลิปต่างๆนะคะ ตั้งแต่การสอบภาษาอังกฤษ ตั้งแต่การเข้ามาเรียน ก็จะมีประสบการณ์ต่างๆที่เล่าสู่กันฟัง ทีนี้พอมาถึงเส้นทางการเรียน ก้าวแรกของเราเลยนะของพยาบาลจงที่เข้ามาเรียนก็คือภาษาอังกฤษ เราจะต้องได้ภาษาอังกฤษอย่างที่เคยบอก แต่พยาบาลจงไม่มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ เพราะว่าอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียมานานแล้ว อย่างนั้นการปรับหลักสูตรพื้นฐานหรือ Foundation ในการที่จะเตรียมตัวสอบให้พร้อมนี่ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ อย่างนั้นหลักสูตรพยาบาลปริญญาตรี 3 ปีอย่างที่เคยพูดในคลิปต่างๆให้ฟัง ที่พยาบาลจงจบมาก็อยู่ที่มหาลัยของทัสมาเนียใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อเข้ามาอยู่ในแวดวงของเส้นทางพยาบาลของประเทศออสเตรเลีย เราก็จะต้องเข้าไปเรียนให้จบหลักสูตร 3 ปีของเขา เมื่อจบเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องในขณะที่เราเรียนแม่จงก็แม่จงละพยาบาลจงนะคะ เคยพูดให้ฟังว่ามันก็จะมีทั้งบรรยายทฤษฎี มีการปฏิบัติ แล้วก็มีการฝึกงานนะคะ ก็คือมี lecturer มี tutorial แล้วก็มี clinical placement ตัวนี้เราจะต้องจบให้ได้ภายใน 3 ปี หลังจากที่เรามีประสบการณ์การทำงาน หรือว่าฝึกงานที่ทางมหาลัยส่งเราไปแล้วนะคะ เราจะต้องได้ชั่วโมงฝึกงานให้ครบตามที่บอก อันนี้ก็คือเส้นทางการเป็นพยาบาลของการเรียนพยาบาลในประเทศออสเตรเลีย พอเราเริ่มที่จะทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี 1 เทอม 1 จนไปถึงจบหลักสูตร 3 ปี เราก็ต้องไปสอบให้ได้ใบประกอบอาชีพ ถูกไหมคะ ทีนี้การเป็นพยาบาลเต็มตัวเนี่ย เมื่อผ่านการขั้นตอนการเรียนในมหาวิทยาลัยของเขาเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการสอบสัมภาษณ์ที่เคยเล่าให้ฟัง ถูกไหมคะ พอจากนั้นเราก็เริ่มที่จะสอบใบ ประกอบอาชีพให้ได้ เมื่อได้แล้วภาษาอังกฤษสำคัญถูกไหมคะ อย่างนั้นเราก็จะสู่สถานภาพของการเป็นพยาบาลเต็มตัว เมื่อทำไปได้สักระยะหนึ่ง ทุกคนก็เริ่มมองที่จะหาลู่ทางสู่สถานภาพของผู้อยู่อาศัยถาวรหรือว่า permanent residency นั่นเอง เพราะว่าตัวนี้นะคะ สายงานอาชีพพยาบาลในประเทศออสเตรเลียนี้ มีโอกาสที่จะขอสถานภาพผู้อยู่อาศัยถาวรหรือว่า PR ที่ย่อกันสั้นๆ หรือว่าคำยาวๆก็คือ permanent residency ได้ง่ายกว่าอาชีพอื่นๆนะ อันนี้จริงนะ เรื่องนี้นี่เราจะบอกได้เลยว่าได้ง่ายและได้จริง และช่วงตอนนี้เป็นช่วงพิโคใช่ไหม ช่วงระบาดของโควิด อุ้ยเด็กนักศึกษาต่างประเทศนะคะ international ไม่ต้องกังวลเลยเขารับหมดนะคะงาน เมื่อเราเป็นเรียบร้อยแล้ว เราก็หาลู่ทางสอบเข้าไปนะคะ สอบเข้าไปที่จะขอสู่สถานภาพของผู้อยู่อาศัยถาวรตรงนี้แหละค่ะที่มาจากสายงานของอาชีพพยาบาลที่คนหลายประเทศเข้ามาและมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ถามว่ามีคนถามแม่จงว่าแล้วจะขอยากไหมคะ ถามว่าขอยากไหม จะว่ายากก็ยากนะ แต่ช่วงสถานการณ์ของพี่โควิดเนี่ย ประเทศออสเตรเลียนี่เขาเปิดโอกาสให้กับอาชีพพยาบาลนี่สูงมากเลยที่จะได้ PR อย่างนั้นใครที่มาฟังคลิปอันนี้ที่พยาบาลจงพูด แล้วยังไม่เริ่มหาลู่ทางนะคะ ต้องหาลู่ทางแล้วแหละว่าคุณจะมาเรียนได้ยังไง คุณจะจบไหม คุณจะเขาเรียกอะไร สานความฝันให้เป็นความจริงที่จะเป็นคนของคนที่นี่ได้หรือเปล่า โอกาสดีๆอย่าพลาดนะคะ ทีนี้ก็บอกว่ามันง่ายไหมถ้าเปรียบเทียบกับอาชีพอื่น ง่ายกว่านะ อาชีพพยาบาลที่จะขอ PR ของที่ออสเตรเลียนี้ เทียบกับอาชีพอื่นแล้วจะได้ เพราะว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้นะคะ คนต่างชาติที่สนใจที่จะมาเรียนสายอาชีพพยาบาลนี้ มันก็มากขึ้นน่ะ มันเพิ่มมากขึ้น หลายคนก็ตั้งใจเลยนะ ว่าฉันจะต้องเรียนให้จบ ฉันจะต้องได้ PR จะต้องเป็นคนที่นี่ จะต้องปลูกเรียกว่าอะไรนะ สร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่ แล้วจากประสบการณ์ของพยาบาลจงจริงๆนะ คนเขาก็จะได้จริงๆ เพราะความมีมานะที่จะทำให้สำเร็จนะคะ ถ้ามีคนถามพยาบาลจง พยาบาลจงก็จะแนะนำว่าไอ้การที่จะเลือกเป็นคนหรือว่าเป็นพลเมืองอยู่ที่นี่ มันก็มีลู่ทางนะ แต่คุณจะต้องอัปเดตข้อมูลข่าวสารของคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า ข้อมูลข่าวสารของเขานี่จะเปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยนอย่างนั้น พยาบาลเป็นงานหนัก เป็นงานที่จะต้องมีความอดทน เป็นงานที่จะต้องมีความมุ่งมานะอดทนสูง แต่อนาคตของคุณจะไม่อยู่แค่นั้นนะ และเหนือสิ่งอื่นใด พยาบาลจงเคยพูดไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อคุณทำงานไปเรื่อยๆ รายได้ของคุณนี้เป็นกอบเป็นกำ เป็นงานที่แน่นอน เป็นงานที่มั่นคง เป็นงานที่ช่วยเหลือคนอื่น อย่างนั้นน้องๆคะมาฟังพยาบาลจงพูดแล้ว ตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะสอบที่จะเรียนให้มันจบ และตั้งความฝันของตัวเองไว้เลยว่า ฉันหนูอยากจะมาเป็นพยาบาลในประเทศออสเตรเลีย และก้าวสู่หนทางการเป็นคนถาวรหรือพลเมืองถาวรของประเทศนี้ให้ได้ อย่างนั้นถ้าเรามีความสุขกับการเราให้คนอื่น เราทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้ววันแล้ววันเล่าการทำงานของเรามันจะเป็นบุคลิกเป็นนิสัยที่เราช่วยคนอื่น งานพยาบาลอาจจะหนักจริง แต่มันเป็นความสุขและเป็นกำลังใจที่คุณได้ช่วยคนที่เจ็บทุกข์ แล้วก็คนที่เจ็บป่วยนะคะ วันนี้พยาบาลจงก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าหนทางสู่พลเมืองถาวรมีนะคะ